สวัสดีครับพบกับช่องหน้าของ Re-Fav ครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง sim card นะฮะ sim card ผมว่าหลายๆคนที่อยากจะ เปลี่ยนซิมเองหรือว่าอยากจะซื้อซิมเหมือนเราเห็นซิมบอกว่าโปร แบบว่าราคาหนึ่งบาทอะไรประมาณนั้นนะ ก็ซื้อมาแล้วจะมีแบบนี้นะฮะ เอกสาร อ่าเอกสารเข้ามานะฮะ ห้าม ห้ามลงทะเบียนเองเด็ดขาดนะฮะต้องแอดไลน์เท่านั้น เราต้องใช้ซิมสมัครแพ็กเกจเท่านั้นนะฮะ ก็ซิมก็รูปร่างหน้าตาก็จะเหมือนกันแบบนี้นะ นี่นะนี่นี่แบบนี้นะฮะ อ่ามันเป็นซิมที่เขาเขียนว่า ฟรีห้ามจำหน่ายนั่นเองเมื่อก่อนนี้เราเคยอยู่ยุคหนึ่งนะฮะที่ เคยเห็นไหมเวลาเราเดินอยู่ สะพานสะพานลอยมาจะเจอคนมาแจกซิมให้เราฟรีเยอะมากในยุคก่อนนู้นนะก่อนที่เขาจะ เออเขาเรียกว่าอะไร จดทะเบียนซิมกันอะนะเมื่อก่อนเนี่ยโอ้ยใครใช้ซิมแล้วก็เคลี้ยงทิ้งกันสนุกขนานเลยเนี่ยลักษณะมันก็จะคล้ายๆแบบนั้นนะฮะส่วนซิมของ True แล้วเจอผมบอกว่าวิธีการเปิดการใช้งานต้องสมัครผ่านไลน์ของร้านเท่านั้น ลงทะเบียนสมัครแพ็กเกจเท่านั้นก็ถ้าลูกค้าลงทะเบียนเองจะไม่สามารถใช้ได้นะฮะต้องเปลี่ยนซิมใหม่เท่านั้นแล้วก็ต้องเสียค่าซิมเองทางร้านจะระงับซิม รับเบอร์อะไรต่างๆนะฮะ ก็เขาเขียนเลยว่าห้ามลงทะเบียนเองเด็ดขาดแล้วเราต้องเอ่อ ถ่ายรูปบัตรประชาชนอะไรไปให้เขานะประมาณนั้น ผมก็ไม่เคยทำนะ <laughs> ไม่เคยส่งข้อมูลไปให้เขานะฮะเราสามารถที่จะลงทะเบียนซิมเองได้โดยเฉพาะซิมของพวก True อะไรอย่างนี้นะฮะผ่านพวก แอปพลิเคชันปกติเลยนะฮะเหมือนว่าเรามีโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง โทรศัพท์ที่เป็นสมาร์ทโฟนอะนะส่วนใหญ่อันนี้อันนี้เครื่องนี้ผม มีอยู่ ใช้ซิมเปิดมาสองเครื่องแล้วแหละ นะเป็นซิม True ทั้งทุกทั้งสองเครื่องนะฮะนี่ก็ True นะ เครื่องนี้ก็ True นะ อันนี้ก็ใช้อันนี้ใช้มาเป็นปีๆแล้วฮะใช้มานานมากแล้ว ก็ไม่เคยถูกตัดนะฮะก็ สมัครผ่านเพราะว่าเราเอาไว้แบบใช้งานในแท็บเล็ตเครื่องหนึ่งนะฮะซิมก็ราคา หนึ่งบาทนะนะซิมราคาหนึ่งบาทจริงๆแล้วมันไม่มีราคาหรอกเพราะก็อย่างที่บอกนะเขาให้ฟรีนะฮะ ก็สามารถใช้งานได้เห็นไหมฮะยังมีขึ้นอยู่เลยนี่ เช็คยอดเช็คอะไรได้นะไม่มีปัญหา เช็คยอด อ่าผมจะเช็คยอดให้ดู อ่านะฮะ เช็คยอดมียอดเงินมีอะไรหมดอ่า ใช้ได้นะฮะไม่มีปัญหา ก็เติมเงินเข้าไป ห้าบาท <laughs> เติมเพื่อเอาวันมันเฉยๆนะจริงๆเราก็ใช้ Wi-Fi แต่ที่ถึงบอกว่าวันนี้ก็ทำคลิปนี้เพื่อจะให้บอกเพื่อนๆพี่น้องๆว่าไม่ต้องกังวลนะเรื่องการเปิดเบอร์แต่ถ้าบอกว่าใครกังวลจริงๆไปเปิดที่ ตัวศูนย์ได้นะฮะเช่น เราเอา SIM ไปแล้วก็ใส่เครื่องไปแล้วให้เขาไปเปิดให้ในในศูนย์บริการไม่ว่าจะเป็น ดี แท็ก เอ ไอ เอส หรือว่า True อะไรต่างๆแต่จริงๆแล้วเราเปิดเองได้ทั้งหมดแหละนะเขาก็ข้อมูลแต่ว่าอย่างหลายคนอ่ะกังวลว่าเราพอเราให้ข้อมูลส่วนตัวไปเช่นบัตรประชาชนนู่นนี่นั่นอ่ะเขาจะไปทำอย่างอื่นหรือเปล่าอันนี้น่ากลัวกว่านะผมว่านะ SIM พอคนกลัวก็ไม่กล้าใช้อีกนะกลัวมันก็ว่าเฮ้ยเอามาแล้วจะโดนปิดโดนนู่นนี่อันนี้การันตีว่าไม่ปิดนะเพราะว่าผมใช้เครื่องนี้มาก็ SIM เดียวกันนะฮะที่ซื้อมา SIM แรกไม่ไม่เสียเงินเลยนะฮะก็ราคามัน ศูนย์จุดหนึ่ง บาทอะซื้อตาม TikTok อะไรประมาณนั้นนะนะ ก็เหมือนกันนะฮะเขาก็ยืนยันให้ว่าเราแบบต้องให้เขาลงทะเบียนให้นะต้อง add ไลน์เขาไปนะเพื่อให้เขาจัดการเรื่องการเอกสารนู่นนั่นอันนี้ผมก็กลัวจริงๆ <laughs> ผมก็กลัวเหมือนกันกับทุกคนนั่นแหละแต่ว่าอย่างที่บอกฮะไม่ต้องกังวลนะฮะมันสามารถที่จะลงทะเบียนเองได้นะฮะทำให้ถูกขั้นตอนทำให้ถูกต้องแค่นั้นเองนะฮะหลักๆเลยถ้าบอกว่าเรามีสมาร์ทโฟนนะฮะใช้เหมือนของ True นะฮะ ใช้แอปชื่อว่า True iService นะมองเห็นไหม อ่ามันชื่อว่า True iService ดาวน์โหลดแอปนี้มานะฮะ True iService นะจากนั้นเราก็ เข้าไปแล้วก็ลงทะเบียนในนั้นได้เลยนะฮะแล้วก็เขาก็จะบอกเราหมดนะว่าอ่าปิด Wi-Fi ก่อนให้ใช้ตัว SIM เองไม่ต้องห่วงว่าใน SIM จะไม่มีเงินนะไม่เกี่ยวเลยนะฮะ ขั้นตอนก็คืออยู่ในอยู่ใน อยู่ในหน้าของโทรศัพท์เลยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูดีกว่า อ่า นะเอาเอาเครื่องใหญ่ดีกว่านะ อันไหนๆก็ไหนๆละอ่า iTrue Service นะอ่าเหมือนของ True โอ้มองเห็นไหม อ่า iTrue Service นี่ อันนี้เป็นแท็บเล็ตมัน จะช้านิดนึง อ่าเขาจะมีคำว่าลงทะเบียน SIM อยู่นะฮะ ลงทะเบียน SIM อยู่น่าจะ ข้อที่เท่าไหร่ข้อที่สองนี่นะ ลงทะเบียน SIM นี่ กดแล้วก็เราก็เลือกว่าลงทะเบียน SIM แบบไหนทะเบียน SIM เติมเงินหรือว่ารายเดือนถ้าแบบเป็น SIM เติมเงินเราก็เลือก SIM เติมเงิน อ่าแบบนี้นะฮะ อ่าเขาก็จะให้สแกน สแกนไอตัว SIM ที่มาจาก จากจากที่เขาให้มาถ้ามีบาร์โค้ดตรงนี้นี่แบบนี้ก็สแกนเข้าไปนะฮะพอสแกนเข้าไปเสร็จปั๊บ ก็เขาจะให้ทำตามข้อมูลแหละว่า เอ่อให้เชื่อมต่อด้วยการ ใช้โอ้โหเมื่อลืมมาเนี่ย เชื่อมต่อด้วย ด้วยโทรศัพท์นะเราต้องปิด Wi-Fi ก่อน Wi-Fi ของเราที่ใช้งานอยู่เราปิดให้ใช้งานตัวของ SIM เองไม่ต้องห่วงว่าไม่มีเน็ตใน SIM เพราะว่ามันจะเชื่อมต่อกับเสาอากาศอะไรอยู่ตรงนี้เองอัตโนมัติมันก็จะไม่เสียเงินนะฮะไม่เสียค่าเน็ตว่างั้นเถอะไม่เสียค่าเน็ตพอเราเชื่อมต่อเข้าไปได้เขาเขาก็จะให้เราแบบยืนยันถ่ายสแกนหน้าตัวเองนะฮะแล้วก็ถ่ายบัตรประชาชนนะตามรูปก็แล้วก็ปล่อยรอให้มันเสร็จขั้นตอนหมดทุกอย่างจากนั้น เราก็เปิดอินเทอร์เน็ตแล้วก็ใช้ได้เลยนะฮะไม่มีปัญหาตัวนี้เปิดใช้งานเข้าเครื่องนี้ก็ได้นะไม่ต้องกังวลนะฮะผมบางทีผมมองว่าพวกร้านเนี่ยเขาชอบขู่ว่าห้าม ลงทะเบียนเองโดยเด็ดขาดประมาณนี้นะฮะเพราะว่า SIM มันเป็นซิมฟรีไง <laughs> เป็นซิมฟรีนะฮะ กลัวว่าลงทะเบียนไม่ได้จริงๆผมไม่แน่ใจเรื่องเขาน่าจะ ต้องการที่จะขายแพ็กเกจเรามากกว่านะฮะว่ามีแพ็กเกจนู่นนี่นั่นที่เรา จะต้องเอ่อ ต้องใช้จริงๆเราไม่จำเป็นต้องใช้เราลงทะเบียนแบบเติมเงินได้นะแล้วก็คือ มันมันมีเวลาของมันอยู่พอเราลงทะเบียนเสร็จแล้วมันจะมีเวลาแบบให้เราอีกโอ้ยเดือนเป็นเดือนน่ะน่าจะเป็นเดือนสองเดือนนะเดือนสองเดือนกว่า SIM ตัวนี้มันจะเอ่อ จะใช้ไม่ได้ว่างั้นเถอะเราก็ต้องเติมเงินก่อนช่วงเวลานั้นแค่นั้นเองนะไม่มีปัญหาเพราะว่าที่บอกว่าใช้ก็คือเปิดมาอันนี้สองเบอร์เรียบร้อยไม่มีปัญหานะผมว่าหลายคนน่าจะกลัว นะฮะเปิดด้วยตัวเองได้สำหรับ ซิม True iTrue Service นะฮะโหลดแอปพลิเคชันตัวนี้มาก็สามารถใช้งานได้นะฮะก็ทำตามขั้นตอนเขาอย่างที่บอกนะง่ายสุดนะ iTrue Service นะ iTrue Service มองเห็นไหมเนี่ย บอกกันอีกครั้งสำหรับแอปอื่นๆก็เหมือนเหมือนกันนะคล้ายๆกันนั่นแหละจากเว็บไซต์อื่นๆหรือถ้าบอกว่าใครมองว่ามันยุ่งยากกับการที่เราจะ มาทำเองก็ เอาไปให้ร้านทำไม่ใช่ร้าน <laughs> ไม่ใช่ร้านไอ้นี่นะก็ เอ เอส True ดี แท็ก อะไรก็แล้วแต่ค่ายไหนค่ายนั้นตามห้างนะเขาก็มีสามารถเปิดให้เราได้เช่นกันที่เราซื้อมาแล้วนะฮะถ้าเบอร์มันไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครเนาะประมาณนั้นใช้ได้เราก็ยืนยันเป็นของเราก็จบเหมือนกันนะฮะโอเคคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ซื้อ SIM มาแล้วก็โดนใบขู่มาด้วยก็ <laughs> อาจจะกังวลนะจริงๆแล้วไม่ควรจะส่งข้อมูลไปให้ใครเป็นอันขาดเพราะยุคนี้ผมว่าน่ากลัวกว่านะกับ SIM ที่ราคาหนึ่งบาทนะหรือว่าไม่มีราคาศูนย์บาทเราได้มาฟรีแต่เราเสียข้อมูลส่วนตัวไปก็น่ากลัวนะจริงๆแล้วนะอย่าไปเสี่ยงดีกว่าลงทะเบียนเองได้ถ้าลงทะเบียนไม่ได้เอาไปให้ร้านเขาทำนะฮะพวกค่ายค่ายต่างๆทำแต่ว่าไม่ต้องห่วงว่าเขาจะปิดเราได้เพราะว่า เราทำ <laughs> เราทำสำเร็จมันก็จบนั่นเองนะฮะเพราะว่ามันก็เป็นขั้นตอนปกติของการลงทะเบียน SIM ปกติเลยไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่จะมาบล็อกอะไรเราจากตรงไหนเพราะว่าเราลงทะเบียน SIM เสร็จแล้ว SIM มันก็จะเป็นของเรานั่นเองนะ โอเคคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมีคลิปอะไรดีๆก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ